ชอบไหมครับ
ชอบนะคะ อาหารอร่อย บรรยากาศก็ดีค่ะ
ถ้าลิสาชอบ เล้งก็ชอบเหมือนกันครับ <laughs>
แล้วนี่ปกติกลางคืน เล้งทำอะไรเหรอคะ
ก็ถ้าอยู่คอนโดคนเดียว ก็ดูหนังครับ แต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆจะชวนไปดื่มมากกว่า เป็นคนขี้เหงาอะครับ อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้
เพื่อนๆที่ว่านี่ เป็นสาวๆป่ะคะ
ก็มีทั้งหมดเลยครับ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง ลิสาอยากไปด้วยกันไหมครับ เพื่อนผมคุยสนุกทุกคนเลยนะ
อืม ไว้ก่อนดีกว่าค่ะ ช่วงนี้ลิสาเหนื่อยๆอ่ะ อยากพักมากกว่า
งั้น ไปดูหนังที่ห้องผมไหมครับ